สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย ศิระน้อมสวัสดิ์ชัย ทรงพระเจริญ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2563 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายแพทย์บรรเจิดสุขพิพัฒน์ปานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรัง และคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง